ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้ผม คือผมนั่งอัดเกมอยู่เมื่อกี้นะครับ แล้ว ผม ขนลุกมากเลย คือเมื่อกี้ผมนั่งอัดเกมอยู่ ผมรู้สึก เสียวขาวับวาบเลยครับเมื่อกี้ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้มันคือตัวอะไรนะที่มันเดินไต่ขาผมเมื่อกี้นะครับ รอดสักกูกรี๊ดแตกเลย ผมคิดว่า อาจจะเป็นแมงมุมนะครับ อาจจะเป็นแมงมุม แหมถือรองเท้าพร้อมตีแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า ใจกูแทบวายครับเมื่อกี้ เออ
A few moments later.
Sperm.
I'm from my pussy my mom.
โอ้
มันมาจากหีแม่
ที่
มันนะ
Pussy with my mom.
เออ
ไอ้เหี้ยมันปากแจ๋วจัดเลย
เอ อ
I'm from my mom.
Yeah, I'm from my mom.
จะบอกว่า I from อยู่
มึงดูชื่อ
จะบอกว่า your mom นี่ฮาเลยไอ้เหี้ยเล่น my mom
Where are you mom from?
เฮ้ยไม่ your mom from
Huh?
บ้า
Again.
Where where are you mom from? Came from?
My mom from father.
เออ ไอ้เหี้ยนี่ตกใจเนี่ยไอ้เหี้ยตกอังกฤษจัดไอ้ควาย
You stupid.
เนี่ย
Hey, no. You autistic.
Bro, what?
เออ
Autistic. You know?
เออ
Down syndrome.
โอ้ยเหี้ยกูมาเจอไอ้เหี้ยยังไม่ทันเล่นเลยสัตว์
Yeah.
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
And dog. I love dog.
Love duck.
I away. I eat away.
เออ I eat away
I give dog away
เออ
in China.
ชัยนาทด้วยเหี้ยอะไรนะ ไอ้เหี้ยมึงนี่ มันประเทศไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
You from China?
Yeah.
Ni hao.
โอ้ย
เอาเอเหรอวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งพุ่งจัด
Oh, careful, bro.
หมาตายเหี้ย
I I want I want code your code TikTok.
No, you, you want to follow my TikTok?
โอ
Yeah.
้
เออ
I I
TikTok กันอยู่เหรอ
เบาเสียงก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ ย
quickly quickly.
เอ้ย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 
Follow.
ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ย
TikTok TikTok.
ไอ้สัตว์มัวแต่ส่งโค้ด TikTok
A few moments later.
หรือจะความเลื้อนด้วยไอ้สัตว์
แต่ว่าเจ็บแต่ว่าเจ็บมากร้อยหนึ่ง
ไอหมามัน search TikTok อยู่
เจ็ดโลเพื่อน
ว้าว
โลสองตัว
ไฮไลโบไฮไลเซฟ
เลยน่าเจ็บ
มันน่วงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหมาพุ่ง
มันไม่อยู่เฮี้ยตรงนี้สองตัว สวยเพื่อนสวยว่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งละสวย เปิดเกมมาสะดุ้งเลยเฮี้ยชื่อหมา หวยเอ้ย
ใส่หมาไอ้กีสัตว์
No.
โอ้โห เรื่องอะไรวะเนี่ย
อุ้ยสวยหมาหมาสวย
เหี้ยหมานี่ไม่ของแท้
เอ้ยได้ได้ ห้าสิบห้าสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่กูหมดแม่กูหมด
ไอ้เหี้ยเฮ้ยดูหมาเล่นดิ
ไอไอแฮปสั่งสละโบ
อืม
สับ
สั่งสาระไอ้เหี้ยสั่งสาระก็มา
Bro.
แม่มึงติด
โอ้โห เหี้ย
ดันได้ดันได้
คิวจอยไปขึ้นไปคิดเช่นเลยนะ
ปล่อยเอ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
Oh my god.
เหี้ย
Follow, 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 follow.
ยิบหายแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยหมาเลือดเลือด
Find you.
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้ยังไม่ได้แพ้น
เอ้าไอ้สัตว์ข้างบน
โอ้ย
โอ้ย
เอสฟอลโล่ยันยูทูบอ่ะ
Spike planted.
ที่มันน่วงน่วงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฉลีว่ะไอ้เหี้ย
Awesome.
One enemy remaining.
สวย
ครบอยู่ไหนอะ
ไม่เจอว่ะ แต่ไม่ได้เข้าบีบอทไม่เด้ง โอ้โหทำวิ่ง สวยเพื่อน
ไปแล้ว
Asshole.
บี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 
ดี
ให้มันแผ่นเลยกูมีอันตี
Spike planted.
เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ
กูขอให้เพื่อนอยู่ขอให้เพื่อนอยู่
โอ
อ๋อ
้
สวยมากสวยมากกูไม่รู้กูไม่ยิงอะกูจะกู้อย่างเดียว <laughs> สัตว์
เออ
สแกนเอ
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดขึ้นมาแล้วว่ะ
I'll find you.
เจ็ดแดดไปแก น่าจะอยู่มิดเจ็ดเจ็ด
อยู่ข้างบนเจ็ด
หรืออยู่ไม่ดีก็ไม่รู้
เยอะสองตัว โอ้ยเชี่ยหัวกู กูโลว่ะ
แค่สองตัวใช่ปะ
ไม่รู้แต่กูโลว่ะไม่มีเลือดเล่นเลย
บียังไม่เข้าเลยเว้ย
น่าจะเข้าเอกัน กูปลายเฮี้ยของกูเนี่ยใช่ไหม
ไอ้ที่เรากูได้ยินเสียงเจ็ดจากไหนวะ อยู่ อยู่
Last player standing. Where are you?
มันสเปรย์นี่วะ
Mark two. Mark three.
สามตัว
ไหวเอ้ยกูพลาด
A few moments later.
เสียงเอ
ไปไหนมามโน ก็คือที่ กูนี่คือที่มึงที่มึงหายไปนี่คือมึงหลุด
ดูดิ
กูว่ามึงไปไหนมาไอ้เหี้ย
แหลกจังวะ
กูก็แหลกไอ้เหี้ย
อ้าวแม่งสัตว์
Spike down A.
โอ้โห เยี่ยมแบบ
เดี๋ยวน่าเจ็บมากมากมาก
ไอ้หมากำลังเอ้ย
Last player standing.
เยี่ยหมาเลื้อน
ไอ้สัตว์
A.
มันปาบอมไม่ได้มึง
พ่อมึงไงหมาไอ้เหี้ย
ไอ้หมากำลังเอ้ย
ว้าวว้าว
เลยเหี้ย
ว้าว
One enemy.
ออฟไปเฮียมันเล็งเหรอ
See you in a minute.
ปัง
เอ้า
Hahaha.
โอ้โหเหี้ยเลย
<laughs>
เฮ้ย
Find you.
เชี่ยหมามันซิ่งจัดอะ
อุ้ยยาย
โอ้โหมันจะดูดกูอีก
Spike down B.
ไอ้เหี้ยปืนแล้วพันปีไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยบูลด็อก
Kitchen kitchen
Last
เฮ้ย
standing.
ได้ไปทำครัวแล้วมึงไงหมา
เออ
Dropping smoke. Bring them down. Reloading. Where are you? Bring them down.
แทนไม่ได้สิตูดเอ้ย
Enemy kill.
โอ้ยเหี้ย
ฮะ
Stay down.
หูย
One enemy remaining.
อุ้ย สวย
Down B.
ไปเพื่อนสวย
Where are you?
โอ้โหเหี้ยมันเลือดเหลือแค่นั้นนะสวย
Back like I never left. One enemy remaining.
สวยเพื่อน
อยู่บีอยู่บีตัวนี้อยู่บี
Gone here.
<laughs> ไอสัตว์
ตายตายหมด
A few moments later.
ดันมาแน่เลยเหี้ย
Bring them down.
โอ้โห
เอาไหมอย่าเข้าไหม
แป๊บแป๊บ
อะไรไม่เอาเลยกูมีอันติหลังเข้า
โอ้โหมันลากไปแล้ว
Down A.
สมองหมดพอดีไอสัตว์
ที่หมามันหายไปนี่หมาไปเม้มมาเนี่ย
เออ